อนาคตแห่งการล่มสลายมันได้ถูกกำหนดไว้แล้ว ยังไงโทมะก็ต้องหายไปอยู่ดี เป็นภาพที่สวยงามจริงๆ <laughs> เมืองต่างๆทั่วโลกกำลังจะหายไป ถึงโทมะช่วยเคนโตะไว้ได้ แต่มันก็ต้องมีสิ่งที่แลกมา โทมะยังตอบย้ำคำเดิม อนาคตน่ะมันเปลี่ยนแปลงได้นะ ถ้างั้นสิ่งที่พวกเราทำได้มีแค่อย่างเดียว เราจะต้องเอาชนะมาสเตอร์โลกอสให้ได้ และป้องกันการล่มสลายของโลกเอาไว้ ยูริบอกให้โทมะไปหาเคนโตะ ทางนี้พวกเราจะถ่วงเวลาไว้ให้ครับ โทมะเจอตัวเคนโตะแล้ว เหล่านักดาบจะมาหยุดมาสเตอร์โลกอส ทั้งสองฝ่ายแปลงร่างเป็นคาเมนไรเดอร์เข้าสู้ เชื่อใจพวกเราเถอะนะ เคนโตะ ทุกคนกำลังต่อสู้เพื่อช่วยโลกและเปลี่ยนแปลงอนาคตกันอย่างสุดกำลัง ฉันจะรอนายนะ เอาดาบปักไว้ โทมะไปช่วยทุกคน มีแสงมาหาเคนโตะ ทั้งสี่คนปิดท่าไม้ตายฟาดฟันใส่โซโลมอน แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรเขาได้เลยแม้แต่น้อย ทำได้แค่นี้จริงๆเหรอ น่าผิดหวังจริงๆ เคนซังออกมาต่อสู้ด้วยคน เดซาร์อยากเข้าไปช่วยด้วยแรง แต่โดนสโตริอุสห้ามไว้ ซาเบลล่า ดูรันดันออกมาช่วยร่วมสู้ แต่ทว่านกฟินิกซ์ออกมาขวางทางซะก่อน โทมัสจะเป็นคู่ต่อสู้ให้กับบาฮาโตะเอง เคนโตะเจอกับคุณพ่อของเขาอีกครั้ง ตลอดที่ผ่านมาพ่อของเคนโตะทำได้แค่เฝ้าดูเคนโตะมาโดยตลอด แต่ว่าในที่สุดก็ได้คุยกันจริงๆสักทีนะ พ่อขอโทษนะที่ทิ้งให้ลูกอยู่ตัวคนเดียว พ่อขอโทษจริงๆ พ่อเคนโตะลูบผมเคนโตะเหมือนที่ลูบให้เคนโตะทุกครั้งในตอนเด็กครับ ลูกสูงขึ้นเยอะเลยนะ สูงกว่าพ่อแล้วนะเนี่ย เคนโตะไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงดี ผมจะทำอะไรเพื่อช่วยเพื่อนๆของผมได้บ้าง พ่อเคนโตะตอบกลับ การเป็นตัวของตัวเองน่ะ ดีที่สุดแล้ว ตอนนี้น่ะ ลูกอยากจะทำอะไรหรอ ในใจของลูกรู้ดีกว่าใคร แต่ว่าไม่เป็นอะไรหรอก พ่อเชื่อมั่นในตัวลูกนะ ไปตามทางที่ลูกเชื่อมั่นเถอะ อย่าปล่อยให้เพื่อนพ้องต้องรออีก ขอบคุณครับคุณพ่อ เคนโตะเอาดาบอิคาซึจิไปต่อสู้กับทุกคน บาฮาโตะแปลงร่างเป็นคาเมนไรเดอร์โฟเชียนเข้าสู้กับเซเบอร์กันอย่างดุเดือด โซโลมอนปิดท่าไม้ตาย ปล่อยลูกอุกกาบาตโจมตีใส่ทุกคน ตู้มจนกลับร่างกันหมดเลยครับ โทมัสกลับร่างเหมือนกัน เก่งแต่พูดหรือยังไง คุณก็แข็งแกร่งนะ ทำไมถึงไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองบ้างล่ะ ร่างกายที่ไม่มีวันสลายและฟื้นขึ้นมาได้ตลอดแบบนี้ พวกแกไม่มีวันเข้าใจฉันหรอกว่าความสิ้นหวังมันเป็นยังไง มนุษย์ทุกคนน่ะเคยสิ้นหวังมาแล้ว แต่ถึงอย่างนั้นพวกเขาก็แข็งแกร่งขึ้นได้ เมื่อได้ประสบกับความสิ้นหวังเหมือนกัน ความหวังของคนเราน่ะสามารถเปลี่ยนแปลงโลกนี้ และช่วยสร้างอนาคตขึ้นมาใหม่ได้ ฉันน่ะเชื่อมั่นในตัวโทมัสและเชื่อมั่นในตัวฉัน มาเปลี่ยนแปลงอนาคตไปด้วยกันเถอะ ไร้สาระ พันปีที่ผ่านมาน่ะ คุณเอาแต่จมอยู่แต่ความสิ้นหวัง ไม่คิดจะดิ้นรน ไม่คิดจะเอาชนะ เอาแต่หนีไปวันๆ หุบปาก ฉันจะสร้างอนาคตที่คาดไม่ถึงให้ดูเอง โทมะวิ่งเข้าไปฟาดฟันโจมตีใส่แบบไม่แปลงร่าง จนบาฮาโตะไม่สามารถฟื้นคืนชีพได้ ปักดาบไว้และหายสาบสูญไปละ โลกกำลังถึงจุดล่มสลาย โลกไม่จำเป็นต้องมีนักดาบ ฟาดฟันใส่โทมะ แต่โทมะตอบกลับว่า ดาบของแกน่ะ มันปกเปียกมาก ว่ายังไงนะ ฉันสัมผัสถึงความหวังและความรู้สึกในการถือดาบนั่นของแกไม่ได้เลย เสือกหน้า นักดาบที่แท้จริงต้องถือดาบเอาไว้ในมือพร้อมแบกรับเอาความหวังและความรู้สึกขณะต่อสู้ไปด้วย ซึ่งแกไม่มีเลยสักนิด พ่อของเคนโตะมาร่วมสู้ด้วยอีกคน ดาบของทุกคนเกิดแสง ดาบขึ้นฟ้ารวมกันเป็นหนึ่ง จนเกิดเป็นดาบฮาโอเคนครอสเซเบอร์ โทมะรับดาบแห่งราชันครอสเซเบอร์ไว้ สายไปแล้ว โลกนี้กำลังจะล่มสลาย บทสรุปของเรื่องราวนะ ฉันจะเป็นคนกำหนดมันเอง
ブレイブドラゴン。
Kamen Rider Xross Saber อนาคตนะเป็นของฉันแล้ว ฟันเรียกดาบทั้ง10ขึ้นฟ้าและลงมาฟาดฟันใส่สมุทรเพื่อหยุดโลกล่มสลาย ฟาดฟัน ฉันจะเป็นคนสร้างขึ้นมาเอง เซเบอร์เป็นท่าไม่ตาย ฟาดฟันทำให้เมืองทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิม เป็นพลังที่โคตร OP เลยครับ โซโลบอนปิดท่าไม่ตาย เรียกดาวหุ่นรอบออกมา ใช้พลังดาบอิคาซึจิ และเกคิโด เข้าฟันโจมตีใส่ ดาบสายฟ้าตกลงมาโจมตีใส่ ใช้พลังดาบฮายาเตะและซูซูเนะกระโดดฟาดฟันดาวกระจาย ยิงปืนโจมตีใส่ ใช้พลังดาบเรกะ เรียกดาบเรกะออกมาป้องกัน และปิดท่าไม่ตาย ฟาดฟันพลังดาบกาเล็กซี่ จนสามารถกำจัดมันลงมาได้ โทมะกลับร่างทำได้แล้วนะโทมะ เมืองทั่วโลกกลับมาเป็นปกติ โซโลมอนหนีไปได้ เดซาร์เอาดาบเคียวมูไป ติดตามตอนต่อไปครับ